การเป็นนางงามไม่ใช่เรื่องง่าย กับการต้องดูแลใบหน้าให้สวยสดงดงามตลอดทั้งวัน กับด้วยอากาศที่ร้อนอย่างบ้านเราแล้ว ยิ่งต้องดูแลรักษาผิวหน้า ให้สดใสขึ้นเป็นสองเท่า แต่น้ำไร้กังวลค่ะ เพราะน้ำมี NANA Energy Gold น้ำแร่ทองคำบริสุทธิ์ ที่สามารถเพิ่มความมั่นใจให้น้ำเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ไม่ว่าจะสถานที่ไหน อากาศแบบไหน อากาศจะแรงแค่ไหน น้ำก็ไร้กังวลไปกับ NANA Energy Gold ค่ะ และในวันว่างๆสบายๆแบบนี้นะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องมาดูแลรักษาผิวหน้าให้สดชื่น หลังจากที่ทำงานมาหนักๆค่ะ และตัวน้ำเองนะคะ น้ำมีตัวช่วยที่ทำให้ผิวหน้าน้ำสดใส ไม่ว่าน้ำจะเจองานหนักแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอแดดอากาศที่ร้อนขนาดไหน น้ำก็ไม่กลัวค่ะ เพราะน้ำมีตัวช่วย นี่ค่ะ ตัวช่วยของน้ำ NANA Energy Gold สเปรย์น้ำแร่ทองคำบริสุทธิ์ที่สามารถช่วยให้ความชุ่มชื้นกับน้ำ ไม่ว่าน้ำจะไปออกกองหนักแค่ไหน น้ำก็มีตัวช่วยที่ทำให้หน้าน้ำสดชื่นอยู่ตลอดเวลา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ NANA Energy Gold ซึ่งเป็นสเปรย์น้ำแร่ทองคำจะช่วยให้คุณมีผิวหน้าที่เต่งตึง และก็สดชื่นได้ตลอดเวลาทุกเวลาทุกที่ที่คุณต้องการค่ะ สำหรับตัวน้ำเองนะคะ น้ำใช้ NANA Energy Gold นี้ทุกเวลาค่ะ ในเวลาแรกนะคะ น้ำจะใช้ก่อนที่น้ำแต่งหน้าค่ะ น้ำจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ทองคำนี้ไปให้ทั่วใบหน้าก่อนที่น้ำจะลงรองพื้นสำหรับผู้หญิงทุกๆคนก็ได้รู้อยู่แล้วนะคะว่าคนที่ชอบแต่งหน้าหรือว่าใครที่ชอบที่จะมีผิวหน้าที่สวยสดใสและออกไปเจอผู้คนมากมาย เราก็ต้องเตรียมผิวหน้าของเราให้สดใสและดูมีชีวิตชีวา ส่วนตัวน้ำเองแล้วเนี่ย นี่ค่ะคือตัวช่วยหลักของน้ำ หลังจากที่น้ำล้างหน้าแล้ว น้ำก็จะใช้ NANA Energy Gold ตัวนี้ฉีดลงไปบนใบหน้าง่ายๆแค่นี้เองค่ะ หลังจากฉีด NANA Energy Gold ตัวนี้ ก็เพียงแค่ปล่อยทิ้งไว้ให้ NANA Energy Gold ตัวนี้ซาบซึมเข้าไปในผิวหน้า แล้วคุณจะได้รับความชุ่มชื้นหลังจากนั้นเพียง ห้า วินาทีค่ะ ต้องขอขอบคุณ NANA Energy Gold ที่ทำให้น้ำได้ค้นพบผิวพรรณที่ชุ่มชื้นและเต่งตึงตลอดทุกเวลาทุกที่ทุกสถานการณ์ค่ะ